กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติบูรณาการทุกหน่วยงานวางแผนรับมือฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ช่วงวันนี้ถึง สิบแปด ธันวาคมนี้เน้นความปลอดภัยประชาชนเป็นหลัก
วานนี้ นายศักดาวิเชียรศิลป์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เรียกประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เพื่อติดตามสถานการณ์และเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้เข้าร่วมประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยนายธีรพัฒน์ คัชมาศ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เปิดเผยว่าหน่วยงานด้านการพยากรณ์คาดการณ์ว่าในช่วงวันนี้ถึง สิบแปด ธันวาคมนี้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้ตอนล่างได้แก่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา และจังหวัดสงขลาตอนล่าง แต่ปริมาณฝนยังอยู่ในระดับที่ไม่น่ากังวล รวมทั้งระดับน้ำในแม่น้ำยังอยู่ต่ำกว่าตลิ่ง ซึ่งทางจังหวัดได้เฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับมือในระดับพื้นที่แล้ว ส่วนในวันพรุ่งนี้จะมีปริมาณฝนสูงสุด และจะค่อยๆลดลงในวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด ธันวาคมตามลำดับ อย่างไรก็ตาม ปริมาณฝนที่จังหวัดสงขลาจะไม่รุนแรงเท่ากับ สาม จังหวัดชายแดน และเชื่อมั่นว่าการบริหารจัดการจะเป็นไปอย่างเรียบร้อย ไม่เกิดน้ำท่วมซ้ำในพื้นที่อย่างแน่นอน
ณวันที่เรามีการประชุมกันอยู่เนี่ยนะครับก็มีฝนตกอยู่บ้างแต่จำนวนมิลลิเมตรก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็มีการกระจายตัวในหลายพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับว่าฝนตกสูงสุดก็ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรแม่น้ำต่างๆนะครับที่เป็นแม่น้ำสายหลักของแต่ละจังหวัดเนี่ยก็ยังสามารถที่จะรับมือได้อยู่นะครับเพราะความต่ำจากตลิ่งเนี่ยอยู่อย่างน้อยเนี่ยสามเมตรลงไปนะครับและลึกสุดถึงหกเมตรนั่นเองเนี่ยก็ต้องเรียนว่าสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะทำให้การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เนี่ยไม่น่าจะมีผลกระทบต่อประชาชน
ทั้งนี้อธิบดีปภ.ได้เน้นย้ำผู้ว่าราชการจังหวัดเตรียมความพร้อมของพื้นที่ หากมีเหตุฉุกเฉินให้บริหารจัดการโดยใช้อำนาจตามกฎหมาย และบูรณาการหน่วยงานในพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน รวมถึงเตรียมความพร้อมศูนย์พักพิงชั่วคราว หากเกิดเหตุจะสามารถอพยพประชาชนเข้าพักพิงได้ทันที ปุริมพัฒน์สอนการรายงาน